สวัสดีครับ ผม huakhai นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเทคนิคการเล่น อก แต่เป็นอกที่แบบว่าเนี่ยด้านในตรงเนี้ยที่ทุกคนชอบถามว่าเล่นยังไงให้มันแบบว่าเป็นเส้นแล้วแบบว่ามันแตก ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมชอบใช้เล่น คือวันเนี้ยจะสอนแบบเน้นโดยเฉพาะแบบเส้นด้านในนี้เลย ก็บอกก่อนว่าจะเล่นเป็นสมิธท่าแรกเป็น super set super set ก็คือ เล่นสองเซตในหนึ่งเซตเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็อันดับแรกเลยจะเล่นหนึ่งน้ำหนักไม่ได้เยอะมาก เพราะว่า ถ้าหนักมากไปเราจะ control มันไม่ได้ แล้วก็ อันดับที่สำคัญต่อมาอ่าตามมาเลย ก็จะเป็นการปรับเบาะนะครับ การปรับเบาะก็จะปรับให้อยู่มุมประมาณนี้ นี่คือการเล่น แต่ผมบอกก่อนนะว่า ผมจะเล่นเป็นมุมมุม close grip เออ close grip คืออะไร close grip ก็คือการเล่นแคบหน่อย แต่มันจะได้หลังแขนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมจะกางศอกช่วยเยอะหน่อย อ่ะบอกก่อนนะ close grip คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะได้หลังแขนถูกป่ะแต่พอเรากางเยอะแล้วขึ้นไปอย่างเงี้ยเน้นบีบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าข้างในพอเวลาเราบีบแล้วอ่ะมันจะขึ้นเป็นเส้นเลย น้ำหนักที่ผมใช้ก็จะใช้ไม่หนักมาก อ่า ลองสัก อันนี้แล้วกัน สิบห้ากับสิบ ข้างละยี่สิบห้าโล อ่าประมาณนี้นะครับ ก็เซตแรกน่าจะเล่นประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้าแหละแล้วก็ ตอนที่พักสิบวิแล้วก็เบิ้ลจะเล่นประมาณสักแปดทีถึงสิบทีนะครับ เซตแรกประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นะครับ แล้วผมก็จะพักสิบวิ แล้วก็ อาจจะอีกแปดไม่ก็สิบแบบที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนเล่นเนี่ย อกข้างในมันแตกไหมเดี๋ยวทำให้ดู วิธีการเล่น อกเนี่ยส่วนใหญ่คนจะจับประมาณนี้ใช่ไหมแต่เทคนิคผมมันจะจับแค่ประมาณนี้ เห็นป่ะ มันจะมี ที่มันเป็นแบบด้านๆลื่นๆแล้วก็ด้าน จะอยู่ประมาณนี้เลย อยู่ประมาณด้านอันนอก นี่นะ ฟึบ อ่ะ ลงมากลางศอก สำคัญที่สุดเลยนะ ตอนขึ้นไป เราต้องบีบอกเราอย่างนี้ บีบ ลง แล้วบีบอย่างนี้ speed นี้เลย ตอนลงยั้งนะครับ อ่ะ แปดแล้ว เก้า ปึ๊บ สิบ เอ็ด สอง ปึ๊บ สาม สี่ อืม อ่ะอันนี้หนึ่งเสร็จแล้วผมจะพักประมาณสิบวิเนาะ ก็เห็นว่าผมจะให้ความสำคัญในการ squeeze หรือการบีบบีบก็คือถ้าใครไม่แน่ใจเขาบีบก็คือขึ้นไปแล้วเกร็งอ่ะลงยั้งขึ้นไปแล้วเกร็ง มันจะทำให้เรา control กล้ามเนื้ออกได้ดีมากเนี่ยขนาดแค่เล่นไม่ได้หนักมากนะอกฟูแล้ว สิบวิแล้วมีผมสิบห้าใช่ไหมอันนี้น่าจะประมาณสักสิบลองดู ดูนะดูร่องอกผมนะตอนที่ผม squeeze มันอ่ะ อย่าลืมตอนลงยั้งกลางศอก บีบ เห็นไหมเห็นร่องข้างในไหม บีบ อืม สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด อ่า นี่คือ หนึ่งเซตของผม แล้วก็ ผมจะได้ทั้งหมดสี่เซตผมจะพักระหว่างเซตประมาณ สองนาทีอันนี้สองนาทีเลยเพราะว่าเราเล่น super set อยู่แล้วเพราะว่าการที่เราพักเร็วเกินไปในการเล่นเทคนิคเนี้ย มันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าหนึ่งมันล้าแล้วมัน มันมีการ control ที่เข้มข้นมากเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะมันจะทำให้เรา control มันไม่ได้ เนี่ยขนาดเล่นแค่นี้ยังเหนื่อยเลยก็ ลืมนะครับเล่นเป็นมุม close grip ตอนลงยั้งตอนขึ้นมาบีบแล้วตอนเล่นกลางศอกแล้วเกร็งอกไว้อกในจะมา อันนี้คือท่าที่หนึ่งเล่นสี่เซตนะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นดัมเบล เดี๋ยวไปดูกันว่าดัมเบลเล่นยังไงบ้างเออ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับก็ คือจริงเทคนิคไอ้อกในวันนี้ผมเล่นแค่สองท่านะแต่คุณจะเอาไปใส่รวมในวันเล่นอกคุณก็ได้ จะใช้ดัมเบลแล้วก็ใช้เบาะแฟตเหมือนเดิมก็บอกเลยว่าจะเล่น fly super set กับผมไม่รู้ว่าไอ้ press อกในที่เอามาชิดกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรก็จะ fly ประมาณสิบสองแล้วก็อันนี้อีกประมาณสิบสอง น้ำหนักใช้ไม่ต้องหนักมากเพราะปกติผมบอกเลย fly อ่ะผมสามารถ fly ลูกเกือบเนี่ยยี่สิบเจ็ดอ่ะไหวแต่พอถ้าเล่นเทคนิคนี้เนี่ย จะใช้แค่สิบสองพอ fly ลงให้ลึกที่สุดเลยถามว่าลึกขนาดไหนลึกจนแบบมันตึงของคุณอ่ะแอนอกแล้วบีบเข้ามาอย่าลืมนะที่สำคัญเลยคือตอนบีบเข้ามาอกข้างในนี่เราถึงจะทำงานเนี่ยเห็นป่ะถ้าผมไม่บีบเห็นป่ะมันไม่ทำงานแต่สมมติถ้าผมบีบมันเนี่ยเห็นป่ะเส้นมันขึ้นเลยเนี่ยบีบมัน เออเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะ fly แล้วก็ press เอามาชิดกันนี้แล้วลง แล้วก็ตอนที่ press ตอนลงอ่ะ อย่าหนีบศอกเพราะว่าถ้าหนีบศอกปุ๊บกลายเป็นหลังแขนทำงานเยอะทันทีเลยให้กางศอกมาหน่อยแล้วแทงศอกลงไปเดี๋ยวผมทำให้ดู สิบสองกับสิบสอง ดูนะ นี่ แอนอกลงมาลึกอย่างนี้ ขึ้นมาแล้วบีบ นี่ สอง อึ๊บ สอง แอน สี่ ห้า อึ๊บ หก เจ็ด แปด เก้า สิบสองที่ เอ็ด ต่อไปจะเป็นท่าที่สองแล้วนะ ดูใครที่ไม่เคยทำนะเอาดัมเบลมาชิดกันอย่างนี้ ดูนะแทงศอกลงไป แล้วดันขึ้นมาแล้วบีบอย่างนี้หนึ่งไม่ปั๊มนะครับห้ามปั๊มเด็ดขาดสอง บีบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอึ๊บ อึ๊บ โอเค นี่ นี่นะครับก็เล่น ไฟกับเพจเอามาชิดอย่างเงี้ย เป็นหนึ่งเซตเหมือนเดิมเลยพักสองนาทีนะ หรือพักจะเยอะกว่านั้นก็ได้ เน้นให้มันแบบ รู้สึกว่าแรงเรากลับมาแล้วอ่ะมันหายเหนื่อยแล้วแล้วกลับมาเล่นเน้นเอาคุณภาพแล้วก็ อย่าสักแต่ว่าเล่นเอาจำนวนให้ครบเข้าใจไหมแต่สมมติว่าถ้าใครเล่นเลือกน้ำหนักมาแล้วสมมติเลือก เจ็ดจุดห้า แล้วไฟได้สักสิบ สิบห้าแล้วยังไม่เมื่อยเซตหน้าค่อยเพิ่มน้ำหนัก โอเคนะก็ เล่นสี่เซตเหมือนกัน อันนี้คือเทคนิคอกในนี่นะเนี่ยเนี่ยพอเวลาผมเก่งเห็นปะมันจะเป็นเส้นเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าอกมันมีมิติ ยิ่งถ้าใครแข่งขันนะเวลาท่าแบบพวก side chest พวกเนี้ยเนี่ยเห็นปะอกในเราจะ เต็มหรือว่า รุ่นอื่นก็ตามที่ต้องหันหันข้างอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอกในเรามันจะสวยงาม เออก็วันนี้ก็ ใช้คำว่ามันเป็นเทคนิค ส่วนตัวสำหรับผมแล้วกันเอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ดูลองเอาไปทำกันดูแล้ว โดนหรือไม่โดนหรือยังไงเนี่ยลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับที่ข้างล่างก็สำหรับใครเหมือนเดิมที่สนใจ ที่จะให้ผมเทรนนะครับจะเป็นส่วนบุคคลก็ตามหรือเป็น อ ออนไลน์ก็จะเป็นยิม private ยิมอย่างนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Line at studio aloha ข้างล่างนะครับ at studio at studioaloha ข้างล่างนี่นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยว ก่อนปิดคลิปผมขอขายของหน่อยหนึ่งนะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอขายของนิดนึง สำหรับใครนะครับที่อยากมีวิตามินเม็ดฟู่ติดบ้านไว้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เฉพาะ คนที่ออกกำลังกายด้วย weight training นะครับ จะเป็นนักวิ่งนักฟุตบอล นักว่ายน้ำนักอะไรที่ใช้ใช้ร่างกายหนักๆอ่ะ ตอนนี้ผมมีผลิตภัณฑ์จากเดโมซาน่านะครับ นี่นำเข้าจากเยอรมนีนะครับ ที่สำคัญเลยมีอย.นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หนึ่งหลอด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้า สิบ หลอดส่งฟรีนะฮะคะได้ ก็ตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ตัว มีแคลเซียม วิตามินซี เหล็กบวกซีนะครับ แมกนีเซียม แล้วก็มัลติวิตามินนะครับ อืม ลองเอาไปทานดูผมบอกเลยว่ามันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นคือ หนึ่งหลอดเนี่ยมี ยี่สิบ เม็ด ราคาถูกกว่า ที่สำคัญเลยรสผลไม้อร่อย แล้วก็แคลอรี่ศูนย์นะครับ สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ ห้า หลอดเราส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ สั่งวันนี้ ถ้าสั่งก่อนเที่ยงนะครับ ส่งได้เลย แต่ถ้าเกิดสั่งวันนี้ตอนเย็นส่งพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย ซื้อ สิบ หลอดแถม หนึ่ง หลอดนะครับผม ลองเอาไปทานกันดูนะครับ ดี บอกเลยว่ากินแล้วรู้สึกสดชื่นจริงนะครับ ขอบคุณครับ